เลขตัวที่ล่างตัวนี้มันมีสองหางเอง
มีสองหาง
สองหางเอง ก็เน้นให้พร้อมเลย
เน้นให้พร้อมเลย
เลขความฝัน
เลขความฝันตัวนี้ก็
มักคักบ่
มักแฮงเลย
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผม ทางช่อง YouTube แล้วก็บ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจ ทางช่องแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผม ผมเดินทางนะครับผมมาที่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาตามความฝันนะครับผม มาตามอาจารย์ไพรินทร์คนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์ไพรินทร์งวดที่แล้วนะครับผมก็ได้มาทำคลิปกับอาจารย์อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม ส่วนงวดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะตามต่องวดเลยนะครับผม เป็นเลขความฝันนะครับผม ที่มีความฝันบอกว่าวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับนะครับผม ซึ่งมีความเชื่อว่าเป็นคุณตานะครับท่านผู้ชมครับ จะมาเข้าฝันอาจารย์ไพรินทร์ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เกี่ยวกับศาลอยู่หน้าบ้านที่ผมมาทุกครั้ง อาจารย์ไพรินทร์ก็จะพูดถึงเรื่องศาลหน้าบ้าน เหมือนกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับผม แล้วก็ผมได้รับโทรศัพท์ด่วนๆนะครับผม จากอาจารย์ไพรินทร์บอกว่า มีความฝันนะครับผม ฝันเห็นตัวเลขนะครับผม คุณตานะครับผม คุณตาที่อยู่ทุ่งนานะครับผม ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม เข้าฝันเขียนเลขให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์ไพรินทร์ด้วยกันนะครับผม อยู่ด้านในนะครับเนาะ ท่านผู้ชมไปฟังความฝันหรือว่าไปสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับผม ถ้าเราเดินเข้ามาครั้งแรกจะเห็นอยู่ที่หน้าบ้านอาจารย์ไพรินทร์ก็จะเป็นศาล ศาลตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ที่อาจารย์ไพรินทร์บอกว่าจุดธูปก็ได้เป็นตัวเลขสีแดง แล้วในความฝันก็เขียนตัวเลขให้ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้เราจะมาตามแนวทาง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว รางวัลเลขท้าย 2 ตัวของรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567 ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผม FC ทุกท่านนะครับ สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในศาลหลังนี้นะครับผม ขอเปิดโชคเปิดลาภให้กับบ่าวศักดิ์คักอโรด FC ทุกท่านทั่วโลกทั่วประเทศเด้อนะครับผม ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาอาจารย์ไพรินทร์ด้วยกันครับผม แชร์กันรัวๆไปเลยนะครับ FC ทุกท่านครับผม ไปเลย อาจารย์ไพรินทร์นั่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ไพรินทร์
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
คนฝันแม่นนะครับผม เมื่อนี้เดินทางมาหาอาจารย์หอดบ้านหอซอง
ครับ
เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าอาจารย์ไพรินทร์เป็นคนที่ฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ นะครับผมที่ผ่านมานี่ติดตามอาจารย์ไพรินทร์ตลอด
ครับ
นะครับผม เมื่อนี้ก็ว่าจะมาหาแนวทางนำอาจารย์เนาะเขานอกเกี่ยวกับความฝันความหยังของอาจารย์เพิ่นนะครับงวดที่แล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
การหลุดอยู่แต่ว่าคันซื้ออัน ลอตเตอรี่เนาะว่าพื้น
ครับผม
ก็ผมไปธกสก็เขาให้อยู่แต่ผม ร้านมันแอลเอารถนำหนาเงินก็เขาต้องหาใบเนาะ
อืม ครับผม
อืม
อืม
และชุดไงเนาะผมสิกล้าเอาจังไดเนาะเงินผมมี700 เอ๋
ครับ
อืม
บ่แม่นหาใบนั่นบ่แม่นจักบ่แม่นพันกว่าบาทพุ่นบ่
ครับ
ชุดบักไงบ่น่ะ
อืม
เราขายวันหน้าเอาตัวใดกันว่ามักตัวใดผมว่า
อืม
สิหาข้างหลังอยู่หรอกใบเดียวว่ะ
ครับ
อืม
อัน509ว่ะมีบ่แล้วว่ามีแต่ข้างหน้าเอาบ่คนว่า
อืม
ยังจำติดตากันยายคนนั้นขายอยู่นี่
<laughs> เป็นอยู่ไสครับอยู่เมือง
อยู่ธกส
ธกสปางกูเฮานี่บ่
ครับ
อ๋อครับผม
ผมก็ย่างไปเนาะผมซื้อยาแล้วก็ย่างไปซื้อรถให้ร้านน่ะนะ
ครับ อืม
ก็อยากได้รถเพิ่นว่าหมอน้อยผมเอาร้านไส้นะ
ครับ
คนนี้ก็ย่างไปเบิ่งแผงลอตเตอรี่มันมีบ่509ว่ะ
อืม
สิซื้อบ่น้าว่ะ
ครับ
วันนี้ยายนั่นก็ถามผมบ่ดีแล้วเราฮู้จักเรานำเนาะ
อ่า
อาจารย์เอาบ่เพิ่นว่ามีแต่ข้างหน้ามันมีอยู่5ใบได้เนาะอุ้ย
ครับ
ผมจะเอาข้างหลังอ่ะนะว่ะมันมีแต่ซ้ำนี้อาจารย์เอาเด้อโอ้ยผมบ่มีเงินเอาเด้อสั่นร้านแอลเอารถนำว่าซั่น
อืม อืม
ผมก็ย่างไปบัดนี้ เอามา เอาไปเลยว่าเดี๋ยวงวดหลังค่อยเอา เงินนำอาจารย์ก็ได้อยู่หรอ ผมก็โอ้ยบ่กล้าเอาไปดอกว่า
อืม ครับ
ผมก็บ่กล้าแล้วผมบ่มีเงินให้เจ้าเนาะผมว่าซั่น
<laughs>
ผมก็ปะถิ่มผมก็ไป หาขี่มอเตอร์ไซค์มาบ้านไปเอารถให้หลานคันนึงห่างๆเนาะมอเตอร์ไซค์น้อยๆอันรถยางเขานะ
ครับผม ครับผม
ก็อยากได้ตัวนั้นการ์ตูนนะไป
อืม
ซื้อมา100กลับบ้าน ตอนมันออกไม่ <laughs> มัน พอแม่ค้าคนนั้นบังคับให้เอายังบ่กล้าเอาเลยแต่โว้กันกับเมียอยู่นะ
อืม
ยายวะเขาบังคับให้ข่อยเอาอยู่ได้แต่ข่อยบ่กล้าเอา
เสียดายนะครับเนาะ
แต่มันหลายโพดเนาะมันต้องหาใบมันต้องแพงไปเป็นพันเนาะ
ครับ ครับ
มันบ่ล่ะ
ก็ต้องใส่ทุนหลายนะครับเนาะ
เออบัดนี้ก็บ่กล้าที่บัดนี้ใจก็บ่อยากซื้อนำล่ะ
ครับผม
มันบ่คือแต่ก่อนถ้าแต่ก่อนเว้ยโดดคุบเลยเด้นั้น เออแต่ก่อนแต่เดี๋ยวนี้คันสิซื้อปั๊บยันผิดคำที่ว่า
อืม
ไปเว้ากับเพิ่นน่ะนะ
ครับ
เว้ากับที่องค์พ่อองค์ปู่องค์ย่านะว่าผมสิเซาซื้อแต่ผมออกได้
อืม ครับ
แต่ผมเซาซื้อเด้อเลขเพราะว่าตะกี้ผมซื้อหลายมันบ่ล่ะ
ครับผม
เอาผมเอาเรื่องตะกี้เนาะย้อนหลังเรื่องตะกี้น่ะผมซื้อมันค่อยๆได้
ครับ อืม
อืม
เจ้าเสื้อบ่ล่ะ
ครับ
812ผมซื้อ70,000น่ะ
โอ้
โอ้
ตัวเดียวไปเสื้อถามเขาเจ้าอ่ะ
ตัวเดียวเลย
อืม
เงินผม600,000เกือบหมดบ่ยัง บ่ได้
มันใจแห้งมันใจแห้งหมดตัวนั้น
บ่ว่าเลขนั้นเป็นเลขของพระอาจารย์
อืม
มันใจแห้งซื้อตัวเดียว70,000
70,000 3 ตัวเด้
โอ้ เลขสามตัว
3ตัว343น่ะ
343 70,000
70,000ผมซื้อแสนกว่า
โอ
สองอ้ย่างนั่นนะ
ครับผม
เลขแสดงว่าได้มา
แต่ตอนแรกตอนพระอาจารย์อยู่นำอยู่นี่ผมไปเอามาจากทางบ้านเดียวกันนะทางบ้านสนงคนนะ
อืม
เพิ่นเอามาแล้วบัดนี้ พวกพื้นเราเนี่ยเอามาแล้ว ช่วงนั้นมันเข้าพรรษาบ่ทันล่ะ พอดีเลยก็เอาเหล้ามาอยู่ในศาลานี่นะครับผู้ใหญ่นี่แหละ
ครับผม
ตอนสมัยนั้นผมเป็นผู้ซอยก็ เพิ่นนี่แหละเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ผมก็เอามาแล้วผมก็ไปอยู่น้ำเหล้านะอยู่นี่ศาลานี่แหละบ้านเฮานี่แหละ
ครับผม อืม
ให้งวดแรกนี่เป๊ะเลยงวดสองเป๊ะ
ครับ
ผมมีคนเสือได้ขนาดผมบอกซื้อเลยยังมาเสือได้
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ไผเสียให้เลขมันพอปานนั้นก็ให้ตัวเดียวเลยเด้ไปเอากลางเป็นแสงสิแล้ว
อืม โอ้
เพราะว่าเพิ่นถ้าเอิ้นผมพี่อายเนาะนะได้แล้วได้เหรอได้ตัวใดนี่ตัวนี้ล่ะนะ
ครับ
ว่าเอาไม้เอามีดอิโต้ไปบะต้นไม้ไว้เลยว่าแม่นบ่อย่าไปเว้นบาปได้เป็นพระ ก็ให้มากันเป๊ะเลยตัวเดียวโคโลเลย
อืม
อืม
ผมจัดได้หมดเลยแล้วถูกสี่งวดนั่นน่ะ
อืม
งวดแรกให้ผม6 6 5งวดแรกก็เป๊ะเลย
ครับผม ครับ
ตอนนั้นผมไถนาอยู่ ผมถือ
ครับ
300กับแบ่งให้เล่าใส่ งวดที่สอง58อันนี้ถือ500
อืม
งวดที่สามบัดนี้
ครับ
งวดที่สามผมถือ 7,300
อืม
ถือ 7,300ได้นั้น
ครับ
ครับ
งวดที่สามอันนั้น8ก็ให้มาเลขสามตัวมา812เลขมันออก 912ผมถือสองตัวนั่น
อื ม ครับ
อืม
7,300งวดที่สี่ ตัวนี้ บักนักเลย เงินที่ได้มานั่น
ครับ
อืม
เปิดอาลาดเลย
ตุ่มเสียหายเลย อืม
ผมไปซื้อฮอตอำเภอพยัคฆ์เพิ่นก็ผมมีไสไปฮอตหนองบัวลำพูพุ่นน่ะผมไปกับพระอาจารย์ไปซื้อ
ครับ อ๋อ ครับ
มองได้คือทำเจ้ามือน้อยๆธรรมดาผมบ่แนมเด้ผมไปแนมบัก
ครับ
เจ้ามือนี่มีรถมีเรือหลายๆนะ
อืมอืม
อืม
รถปกรถแมคโครรถดำจังซี่ผมมักมันไปซื้ออัดเลยเด้ผม
อืม
อัดจนบ่หงายท้องเจ้าของน่ะ
หงายท้อง
<laughs>
โอ้
เจ้าของ
โอ้จนบอกผมว่าผมเลยมายกมือไหว้ตอนหลังบ้านหลังนี้ยังทันมีบ้านอยู่บางนี้
ครับผม
อืม
ครับผม
บ้านหลังน้อยๆอยู่นี่นะบ้านหลังตึกอยู่น้อยๆอยู่นี่
ครับ
ผมก็ยกมือไหว้ว่า ผมสิเซาซื้อ
อืม
ผมยังเซาซื้อ ลูกสาวก็เรียนสองคนเนาะ
อืม
เขาปริญญาหมดสุคนเฮ็ดจังไดบัดนี้ก็ต้องเศร้าต้องพักที
ครับ
ย่านบ่มีเงินส่งให้ลูกเรียนจบมานะ
อืม ครับผม
อืม
ย่านคือกันเด้
ครับผม
แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็เศร้ามา
คือความเก่าความหลังเนาะครับเนาะการที่เคยมีโชคมีลาภ
กำลัง อันมา
นะครับแนวทาง
งวดนี่เนาะงวด1 เมษาเนาะ
ครับ
เราคือถอน1 เมษาอันคลิปก่อนออกไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ผมมั่นใจสองโตแห้ง
มันใจสองตัวเป็นตัวนี้เป็นเลขมาจากไสครับเลขจาก
เลขที่ว่า
พ่อใหญ่ที่อยู่หน้าคือเก่าบ่ครับ
เลขพ่อใหญ่นั่นแหละใหญ่ดำนั่นแหละ
เลขพ่อใหญ่พ่อใหญ่ดำแล้วซื้อพ่อใหญ่ดำบ่ครับ
พ่อใหญ่ดำคำผ้านั่นแหละ
พ่อใหญ่ดำคำผ้า
ที่ว่าผมจุดอยู่นี่เห็นบ่ที่ถ่ายรูป
ยังใส่เข้ามาคำผ้า
อืม
เล่าเป็นคนดำคำผ้า
นามสกุลบ่
นามสกุลเล่า
อ๋อ
อ๋อ
เลยได้พ่อใหญ่ดำคำผ้า
ลายพ่อใหญ่ดำคำผ้า
ครับผม
แต่กี้เล่าซื้อจริงแล้วเลยนี่ ตอนสมัยพระอาจารย์มาอยู่นำนี่เราซื้อพญายเมือง
ในเมือง
พอใหญ่เมือง
พ่อใหญ่เมืองเป็นแม่เนาะเป็นพออันพอแม่เฒ่าผมอะนะ
คำพาคือกัน อืม
เราตายไปบัดนี้เราไปอยู่หัน
อืม ครับผม
บาดนี้ ก็มองนี่บ้านซองลองลือเขาก็ลือมัดทิมมัด
ครับ
มันเราหนีไปบัดนี้ พระอาจารย์ก็หนีไปอยู่พุ่นขอนแก่น
อืม
ตอนสมัยนั้นมันดังแห้ง เราตั้งคนตั้งหนีไปเล่ากับบัดนี้บ้านก็บ่มีอยู่
อืม ครับ
บัดนี้เลยเราไปเปลี่ยนชื่อเล่า
ครับ
เรา เข้าฝันผมอยู่หน้าตะกี้นะ
อืม
ผมอยู่นอนอยู่หน้านะที่ว่าต้นยูคานั่นแหละ
อืม ครับผม
นอนนะเขาฝันผมกองไว้แสกๆนะ
อืม
ผมเราว่าผมเลยถามซื้อว่าเจ้าซื้อจังได๋พ่อใหญ่เราก็บ่บอก แล้วเมื่อหลังก็จะมาบอกมึงอยู่เฮียนแล้วว่า
อืม ครับ
ผมเลยก็มาบอกผมอยู่เฮียนตอนที่มัน พาผม
อืม
เป็นพ่อนั่นล่ะ
ต้นโพ
เป็นพ่อที่ของอาจารย์แซมน่ะเห็นบ่ที่สามโตนั่นนะ
อ๋อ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 ครับครับครับ
ครับครับผม
นั่นล่ะ
อืม
ประวัติของเพิ่นนั่นน่ะ
อืม
วันนี้เพิ่นก็บอกผมอยู่ชุดนี้ว่ามันสิเข้าสองโตได้หลาแล้วว่า
อืมงวดนี้บ่ครับงวด
อืม
ครับงวดสิมานี่ล่ะที่ว่าผมถ่ายเห็นบ่ที่ผมถ่ายรูปไว้เห็นว่ามันมีทั้ง6ทั้ง5ทั้ง9น่ะนะ
สิมานี่บ่ อืม
ครับ
อืม
ที่แต่ว่าเอาธูปมาจากพระอาจารย์น่ะผมจุดแล้วมันมีเลขตัวนั้นล่ะ
อืม
อ๋อ
ที่ธูปเก้าดอกน่ะมันเป็นธูปสั้นเด้ธูปยาวเขามีเด้เก้าดอกนั่นน่ะ
อืม
ทูบยาวเก้าดอก ครับผม
พอดีผมว่าสิไปเอาอีกเราว่าเรายังเดินธุดงค์เดี๋ยวว่าใกล้ๆจะเข้าพรรษาก็เราสิมาเราว่าซั่น
อ๋อ
เราสิมาบ้าน
ครับผม
ผมไปเบิ่งแล้วอยู่วัดมันบอกมันว่าเดินธุดงค์อยู่
อืม
ใกล้ๆเข้าพรรษาเราสิมา เลยพ่อใหญ่นี่ พอพื้นพ่อใหญ่นี่
ครับ
เล่ามาตอมผมว่าเลขมันจะลง อยู่ตัวล่างอะเนาะ
อืม
เลขอะไรมันว่า
ลงอยู่ตัวล่าง
ตัวล่างไหนเราว่า
แสดงว่าให้เน้นๆล่างบ่ครับผม
เขาเน้นล่างเลยมีสองโต๊ะเน้นล่าง
อืม เป็นแนวทางนะครับ FC ฟังเป็นแนวทางนะครับ
เขามีสองโต๊ะเน้นล่างเขามักแห้งเลยเราว่า
อืม ครับ
เลขตัวนี้สิให้ได้เราว่า
อืมสิให้ตัวนี้เลย
กันว่าสิให้ประกันก็ได้เราว่าเราว่านะคำเราว่าเรานะว่าเมื่อวันพระนะ
อืม คือในความฝันเนาะ
เมื่อวันพระนะที่ผมสวดมนต์แล้วเลยนะ
ครับผม
เพราะอธิษฐานให้เล่ามาพอผมนะ
โอ้แสดงว่าฝันนี่ฝันในวันพระแม่นบ่ครับ
วันพระนั่นนะผมเฮ็ดแล้วก็จนหลานผมตื่นเนาะจนหลานผม
อ๋อ ครับผม
ละเมอฮ้องไห้ เพราะว่าเห็นผีดำๆลอยไปลอยมาอยู่บนหัวนอนอนุเพราะว่า
อืม โอ
อืม้
ไอ้คนที่ไอ้หลานชายเล็กๆน้อยๆนะ
วันพระเป็นวันที่แข็ง ครับ
ครับ
ประมาณตีหนึ่งนะมันละเมอนอนฮ้องอ้าอะไรผมก็สะดุ้งขึ้นมาก็คว้ามันเป็นหยัง
ครับ อืม
ฝันเห็นพระโอ้ฝันเห็นคนแก่ดำๆลอยไปลอยมาบนหัวอนุเขามองอนุอยู่
อืม
มันก็นอนต่อไปผมก็ว่าแม่นเลยมาแท้ๆเลย
อืมคิดว่าเพิ่นต้องมาแท้
มาแท้ๆ ผมก็นอนลงไปนี้ลงไปปุ๊บบัดนี้แล้วก็ เล่ามาย้ำผมว่า <coughs> เลขมันจะเข้าตัวล่างน่ะ
ๆอืม
มันได้ก็ออกตัวล่าง
ครับ
ย้ำเลยแล้วย้ำให้เลย
เราเล่าเลยว่าสิประกันให้ก็ได้เราว่าซั่นนะ
ครับ
คำเว้าคือเว้าคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับผมในหูบ่ฟาดดอกว่า สิประกันให้ก็ได้เราว่า
อืม
อืม
ครับผม
ผมว่าอย่าตัวผมได้พ่อใหญ่ผมตัวผมเขาด่าหมู่เขาด่าผมได้ ล่างแน่นอนเลยล่ะว่าล่างเลยเด้อว่า
อืม
ตอนนี้ผมว่าตัวบนเด้ล่ะ ตัวบนก็สามตัวตัวนั้นเด้ล่ะว่าตัวใดล่ะ
อืม
ตัวใดแต่บอกมาว่ะ
อืม
เดี๋ยวกูสิเขียนให้มึงแล้วว่ะ
อืม
แล้วมึงสิเอาออกเลยบ่เลยว่ามึงสิ อดไว้แล้วว่าเราถามผมนะ
ครับผม
ผมเลยว่าเอ้าก็บอกมาตรงๆเนาะผมกันบอกตรงๆผมก็ปล่อยที่อ่ะ
อืม
ผมก็ให้กระเจ้าไปซื้อตัวเนาะ คันว่า บ่ตรงผมก็บ่กล้าปล่อยได้ ผมก็สิปล่อยตัวล่างให้เจ้าได้ว่ะผมว่าสิ
ครับ
ตรงอยู่ดอกแล้วว่า เล
อืม
ขตัวที่ล่างตัวนี้มันมีสองหางเอง
มีสองหาง
สองหางเอง
อืม
ครับ
ก็เน้นให้พร้อมเลย
เน้นในพร้อมเลย
เลขความฝัน
เลขความฝันตัวนี้ก็
มากคักบ่
มักแห้งเลย
อ๋อ
เราโว้จะใจผมขนาดเลยเหรอวะ
มั่นใจเลยของอาจารย์
อืม
ว่ามันใจเลย
ไพลิน
เราโว้จน ผมว่า มันสิคือตอนช่วง 953บ่ เป็นไง
อืม
ยี่เราว่าเสื้อนาเราว่าเสื้อนาเราว่า
ครับผม
ผมเลยว่ามันแม่นบ่เนาะวะหรือว่านอนกินหลายนอน กินหลายนอนฝันหลายบ่วะในใจผมนะมันบ่แม่นนะวันพระนำเราจะมาตัวผมบ่อยู่ว่าสินะ
ครับ เออว่าถ้าฝันวันพระนี่ของจริงเลยครับ
วันพระนำ
มักแม่นเนาะ
เมื่อนั้นวันพระนำ
ครับมักแม่นครับฝันวันพระ
ผมเลยว่ามันแม่นบ่วะ เราเฮาละเมอบอกมันบ่แม่นนะเราก็บอกอีหลีเด้ผมก็สวดมนต์จนฮอด6 ทุ่มเนาะ
อืม
แม่นแล้วล่ะผมว่า
แม่นแล้ว
แม่นล่ะ
ตัวนี้แล้วแท้
ตัวนี้ล่ะผมว่า
ตัวนี้คัก
เรายัง
ๆตัวใดอาจารย์เอาไปเลยเนาะ
เขียนให้ผมเลยเรายังเขียนให้ผมอยู่ไหน
บ่เขียนแบบใดเนาะ
เราก็เขียนเลขเลยให้ผมเลยเด้
บ่
ๆอืม
แล้วก็ว่านี่แบบนี้
และในความฝันไปเขียนจังไดก็ไปเขียนใส่กระดาษดีบ่หรือเขียนเป็นภาษามือ
เขียนใส่กระดาษเลยเราเขียนใส่กระดาษให้ผมเลยเด้
อ๋อ
แบบนี้เดินเมเดอร์นี่ตัวบน3ตัวตัวนี้เราซ้ำนั้นเองเลย
ครับผม
ไอ้ตัวที่ว่าจ้องทู่นั่นเขาเอาตาจากตัวนั้นแหละมา
อืม
เป็น2ตัวนั่น
อันธูปนี่คือจังไดครับพอดีผมบ่ได้มาติดตามคลิปนำตอนนี้
มันมี 5มันมี6มันมี9
ธูปนี่จุดอยู่ในศาลทางหลังพ่อนี่แม่นบ่
ทุกที่สารนี่แหละ
อ๋อศาลด้านหลังนะครับด้วยท่านผู้ชม
ครับ
หามีหกมีเก้า
แต่ มี6 มี9
เออ
อ๋อศาลหน้าบ้านพ่อเนาะ
เพิ่นถ่ายไว้โทรศัพท์
ท้ายไว้อยู่ไหนนี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งได้โทรศัพท์ท้ายไว้อยู่
อืมขอเบิ่งหนะครับผม
โอ้
ไหน
ถ่ายไว้
ศาลหลังนี้นะครับท่านผู้ชมนี่
มีหามีหกมีเก้า
อยู่ต่อหน้ากล้องเราเลยนะครับท่านผู้ชม
มี 5มี6 มี9
อืม
จุดธูปขอตัวเลขแม่นบ่ครับ
ธูปเนี่ยเพราะว่ามาจากคำพระอาจารย์ผมที่เขาเดินธุดงค์
อืม
ถูกมันขึ้นสีแดงเลยบ่
นะ เกิดสีแดงเลยนะธูปมันสีแดงเลยนะธูปนะ
อืม
แต่ผมเอากระดาษร่องไว้คนว่าเข้าไปจุดแล้วเอากระดาษไปร่องไว้เด้อหรือ
อืม
อืม
เอาผ้าก็ได้คันมันล่มลงไปปั๊บมันสิเป็นเลขระหว่างสั้นผม
ครับผม อืม ครับผม
อืม
เราเฮ็ดแบบเขาอะนะ
อืม
เพราะว่าผมไปเมื่อนั้นผมสิไปเอาไปเรียนเลขสูตรอัน ลาวอะนะ
ครับ
ผมอยากฮู้ลาวนะต่างประเทศนะ
อ๋อ ครับผม ต่างประเทศเฮา
ผมบ่แม่นหยังดอกผมอยากไปอยากฮู้นำลาว
ครับ
ให้เราสอนให้ผมบางซี่
อืม
นะถ่ายรูปหลานไว้นำมือนั่นหลานไปรับ
มีหามีหกมีเก้า
ครับมีหามีหก
ตัวเลขแดงจึงครึ่งเลยบ่ครับ
แดงเลยแหละ
อืมสามตัวแดงจึงครึ่งตัวนี้
มัน ก็อันคนสุรินทร์กับเบิ้งอยู่ได้เนาะ
ครับ
มื่อนั้นแอดกับเบิ้งอยู่ได้เอ็ดนี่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 
เห็นบ่ เออ เออนี่
โอ้
นี่นี่
มันชัดเลยถูกเนาะชัดแห้ง
นี่ นี่
ชัดเจนเลยครับผม
นี่เลขตัวนี้แหละ
ครับ
เราก็เอามาจากตัวนี้เราบอกผมเขาเขียนให้เลย
อืม
อืม
เลขลางได้เราอ่ะ
อืมท่านผู้ชมเห็นบ่
เป็นหาเป็น เก้าเป็นหก
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหกนี่
แดงจึงครึ่งเป็นตัวเลขแดงจึงครึ่งเลยตัวนี้เว้ย
นี่แหละ เป็น FC
หาเป็น
5
สิจับเอาก็ได้เนาะ
5 9 6
บ่ให้จับบ่ให้ผมจับก็ได้แล้ว FC จับเองก็ได้นี่ แต่ต้องเป็นเลขลางได้เราบอกผมพ่อใหญ่เราบอกผมว่าเป็นเลขลางเลย
ต้องเป็นเลขล่างบ่
เป็นเลขลางเลยครับ
ถึงให้มาสามตัวก็สร้างแต่ว่าให้จับเป็นเลขล่างบ่ครับ
จะเป็นเลขลางหมด แต่เลขบนเราเขียนให้ผมแล้ว
อืม
อืม
อ่ะมันหายไปแล้ว
หาย
กดไม้มาก่อนได้กดไม้ได้เสีย FC เบิ่ง โอ้ในเลขธูปนี่มีอยู่สามตัวบ่ครับ
สามโตนี่
แต่ว่าเพิ่นให้จับเป็นเลขล่าง
จะเป็นเลขลางอยู่
อ๋อ
เป็นให้เบิ้งเบิ้งสู้มึงเลย
จับ
มาเบิ่งกล่องนี้ก็น้อยหนึ่งอันนี้ เป็นเงาเงาในจังหน่อยหนึ่งเนาะเป็นหา
อืม
ครับ
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหกแล้วมากล่อง
5 9 6
นี่ประมาณนี้แหละหา เป็นเก่าเป็นหก หายอยู่
ชัดเจนครับ
ผมให้หมูเขาเบิ่งหลายคนแล้วเรา
5 เป็น 9 เป็น 6
ก็เว้าคือผมเองเลย เราก็จับเอาคือผมเองคือผมว่าผมจับบ่ได้เลยจับเอาเอง
อืม ครับ
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหก
เป็นหาเป็นเก่าเป็นหก
เดี๋ยวสิ FC เบิ่งก่อน แดงจริงคือแล้วครับผม
นี่มันเป็นทูบเป็นหญ้าสำนีแล้วทูบ
เป็น 5เป็น 9เป็น6เลยครับเด้อ
คล้ายๆทูบคล้ายๆกับทูบหอมละอัน FC อันแต่ว่ามันยาวเนาะมันเป็นกำไปเลยนะเป็นก้อนไปเลยนะมันไม่เก่าเก่าดอกนะ
ครับ
5 เป็น
ผมเลยว่า
9 เป็น 6
เราเอาไปลองเบิ่งก้อนเราว่าแล้วเทื่อหลังถ้ามันคือเราจะเอามาให้
อืม
เราว่าค่อยมาเอา
เดี๋ยวสิให้
อ่ะ
อาจารย์ไพลินเขียนให้เนาะ
ครับ
ครับผม
เขียนเลขที่ว่าเลขความฝัน
เขียนเบิ่งในฝัน
กับเลขธูป
ในฝันเป็นจังไดที่เพิ่นเขียนให้นะครับ
เลขธูปกับเลขฝัน
กสิกัน FC ซื่อๆผมคือผมสิเฮ็ดคือพ่อใหญ่ว่าเนาะ
ครับผมเอาตามความฝันที่เพิ่นเขียนให้ในความฝัน
พ่อใหญ่เขาเขียนให้แบบใดผมก็เอาแบบนั้นได้
อืม ขอเขียนไอ้วันที่ด้านบนนำให้ด้วยครับเด้อ
เดี๋ยว ตัวสามโตเขาอยู่สิ
ครับ
ครับผม
สามโต
อืม
นี่คือเลขความฝันเนาะ
ครับ
เลขความฝันของอาจารย์ไพลินคนฝันแม่น
นี่จังซี่ละ
ครับ
อืม
ผมซื้อวงกลมให้เลย
วงกลมให้เลย
ครับ
สองตัวก็คือ
ทำนี่แหละ
6 9กับ94
พอเขียนเสื้อพอทั้งล่างมันนำแน่เอาไปเรียนนะคนนะ
ครับ
จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน โอเค
นี่ละ สีแหละ
อ้าวแอนแอน
แอนเลยนี่
มาแล้วครับผม
ตัดเอาเดอร์นี่
ครับ
ฮะ
มันมี
มาแล้วครับมาแล้ว
คันสีให้สามเฮ็ดเลี้ยงแถวอยู่นี่สามตัวจดจับตัดเอาก็ได้เด้อเฮ็ดตัวนี้
อืม
ได้ให้พอสู้ให้เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง
นี่เด้อ สี่เหลี่ยมมึงสีเด้อ ให้ FC เขาเบิ่งเนาะ
ครับผม
เขามันสิมันเลขมันสิเป็นจังซี่มันสิเป็นจังซี่ เป็นลักษณะแบบนี้
5 6 9
5 6 9เป็นลักษณะแบบนี้
พอบิดมันตรงๆบ่
มันจะเป็นลักษณะจับเอาเองได้นั่น
ครับ
อืม
แต่5 9 5 9เนี่ยผมไม่ได้ให้ได้ผมได้เขียนไว้เด้
อืม
อืม
ผมเอาแต่เตียวพ่อใหญ่เขาเขียนให้ผม
ครับผม
อืม
นี่ มันลักษณะแบบนี้
ลักษณะแบบนี้
ครับ
596
ครับ
แต่ว่า6994นี่คือ
เขาเขียนให้เลยพ่อใหญ่
เลขในความฝันที่เพิ่นเขียนให้แม่นบ่ครับ
เลขในคำฝัน ครับพ่อใหญ่ประมาณเลขล่างมันอยู่แบบตัวนี้เด้อเราว่า
อืม ครับผมแต่ว่า
อัน 6 6 9กับ94ระวังสั้น
ครับแต่ว่าเลข596นี่คือเลขธูปสีแดงเมื่อกี้แม่นบ่
ลงทูบสีแดง
แต่ว่าละ917ละคือจังได๋ครับพ่อ
ตัวนี้เราพ่อใหญ่เขาเขียนว่าเลขสามตัวอยู่นี่เด้อเราว่า
โอ้ในความฝันเลข3ตัวเพิ่นก็เขียนให้แสดงว่าเพิ่นเขียนให้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว
ครับ ตอนที่วันพระเนาะ
ครับผม
เราว่าเลข6 9กับ94เนี่ยเป็นเลขล่างได้เราว่า
เป็นเลขราง
แต่ตัวนี้กูสิเขียนให้เลขเทิงเด้อเราว่า
อืม
ก็นั่น ตัวนี้ซ้ำนี่แหละเราว่า
ครับผม
คันเขาสิตัดเอาก็ตัดเอานะก็บ่ได้ว่าเราว่าซั่น
ครับผม คือในความฝันเพิ่นก็เขียนให้เป็นเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1งวดประจำวันที่1เมษายนกับเลขท้าย2ตัว
ครับ ครับ
นะครับผมคือในความฝันเพิ่นก็เขียนให้เลย
ครับ
ส่วนสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนี่เป็นเลขธูป
ก็คือเลขธูป
ครับ
ครับผม
ที่พระอาจารย์ให้มาผมจุดนะ
อืม
มันมีหกมันมีหามันมีหกมันมีเก้านะ
ครับผม
เป็นลักษณะแบบนี้
ครับ
บ่แม่นว่าสิให้สามโตมันออกจังซี่
อืม
FC เนี่ยเออเลยเด้
<laughs> ครับผม อ่ะครับ
นี่มันเป็นลักษณะแบบนี้แหละ
เป็นแค่
อาจารย์ชอบมาก
เลขผมมักตัวนี้เลยเหรอเลขล่างสอง
เก้า
69 เลยบ่ครับ
ตัวนี้
เก้าสี่
ครับ
69ก็ 94
อ๋อครับครับ
นี่ แต่ตัวนี้สามตัวนี่
ครับผม 917 นะครับเนาะ
ครับแต่ลูกทูบยังไงก็แคนผมซื้อผมก็ซื้อหมดเลยละ
อืม
มา
ผมก็จับเอาตัวนี้6 9 6 5 นั่นบ่ละตัวนี้ก็91
อืม อืม
17เลขบ้านเลขที่บ้านผม
ครับ
ครับผม
เป็นอย่างผมถึงว่า917
ครับ
มัน บ้านเลขที่ผม17พ่อใหญ่ก็เป็นพ่อใหญ่ก็คนเฒ่าก็เก่าจะได้นี่เราเฮ็ดให้ดีดีเลยนี่
ครับ อ๋อ ครับ
นี่ก็คือรถ26นั่น
ครับ
อืม
ตอนนั้นเขาซีก็ได้บาซักก็ซีก็ได้บาซีก็ซีก็ได้กันนั่น
ครับ
อ่ะขอตัวเลขเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไพลิน เดี๋ยวสรุปตัวเลขให้เนาะหน่อยห
ครับ
ครับ
นึงเนาะก็คือ
ครับผม
เลขของอาจารย์ไพลินให้ก็คือเลข ความฝัน
ครับ
ความฝัน คือ 69กับ 94ครับแล้วก็เลข3ตัวก็คือ 917ครับส่วนเลขธูปก็คือ
ครับ 94 17 5
569
5 6 9
ครับเนาะ
ครับ
ประมาณนี้
มีสำเนียงก็บ่หลายกันสิซื้อเอาคันผมคันสิซื้อแต่กี้น่ะผมว่าบ่หลายเด้สำเนียง
ครับ เป็นหมื่นกับอาจารย์ไพลินก็เคยซื้อแล้ว
โอ้ยผมใส่เลยเด้ผม
<laughs>
บ่
ผิดถูกบ่รู้เด้ผม
ครับผม
ใส่เลยครับผม
ครับ
อ่ะนี่ก็คือ
ซื้อจนว่าย่านเจ้าของเดี๋ยวนี้เนาะ <laughs> ย่านเจ้าของ
อ่ะ
ก็เป็น
ถือว่าเป็นแนวทางเนาะ
แค่แนวทางนะครับผม FC ครับผมเข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันเด้อนะครับ
เป็นแนวทางคันบ่มัก คันบ่มักก็ผ่านเนาะคันมักก็จัดไปนี่
ครับผม
ครับ
69นี่เอาไปเฮ็ด
ครับ
ครับผม
หยัง
ครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์ไพลินหลาย
โตละ 500โตละ500ซื้อไปเลยนี่
บ่
ครับผม
เหล็กล่างนั่น
อ่ะ
เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับผมงวด
เป็นแนวทาง
ครับผม
รัฐบาลไทยนะครับผม
ครับผม
ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ
โอ้เขียนชื่อก็ละคือขี้ลายเด้เขียนชื่องามๆให้เขาแหน่
วันนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดเลข
เขียนชื่อให้
ความฝันอาจารย์ไพลิน
งามๆเขาแหน่เขียนชื่อให้เขางามๆเนี่ยเนาะ
นะครับผมเลขความฝันอาจารย์ไพลินนะครับผมเป็นเลขความฝัน ของ พระอาจารย์ไพลิน
นั่นตัว
เขียน
สิละ
ครับ
ตัวซื้องามเนาะ
โอ้บ่งามดอกขี้ลาย
อ่ะขอบคุณอาจารย์ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายครับผมครับผม
นี่ล่ะ ครับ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 
เดี๋ยวขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ไพลินนะครับผม
อ๋อซื้อเบิ่งบัดนี้ซื้อส่ำนี้แหละ
ก็คือเลขตัวนี้แหละอ่ะ ลองเบิ่งอ่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่
ครับ ครับ
เลขฝันเมื่อวันพระนะพ่อใหญ่มาเขียนให้นี่
ครับ ครับ
69 กับ94ลางได้
ครับ ครับ
อืม
หรือว่า FC สิมักบนก็ได้ผมก็บ่ได้ว่าดอก
ครับ
ครับผม
ตัวนี้เขาให้พร้อมกับตัวนี้แล้วนี่917นี่ก็เขียนให้พร้อมกันกับตัวนี้แหละ
ครับ
ตัวนี้เลขธูปเด้อ
ครับผม
เลขธูปเลข
ที่ธูปอะไรมาจากพระอาจารย์เขาให้ผมมาแล้วผมก็จุดพระอาจารย์ให้จุดก็จุด
ครับเป็นเลข
เป็นเลขออกมามันล่มใส่กระดาษไอ้พาในกระดาษนะที่ห่อมา
ครับ
ธูปนั่นละ
ครับครับ
อืม
ครับพอจุดทั้งเทิงอ่ะกระดาษห่อไว้เลยไอ้พระอาจารย์บอกว่าเอากระดาษห่อไว้นำเด้อคันมันล่มลงไปมันจะเป็นเลข
อืม ครับ
ผมก็เห็นน้ำเขาล่ะ
อืม
อืม
เฮ็ดไปก็เอ้ามันก็เป็นอีหรือย้ำน้ำทุ่มจุดบ่เห็นเด้อ
อืม
ย่ำเช้ามาพระอาจารย์ว่าไปเบิ่งยังเลขอ่ะ
อืม
ยัง เอ้าย่ำเช้าไปเบิ่งมาเดี๋ยวมันปลิวไปเบิดได้แล้วว่ะผมก็ไปเบิ่ง
อืม
ขึ้นเก้าอี้นี่ละขึ้นทายเบิ่งโอ้มันเป็นอีหลีคือเขาว่าเด้มื้อนั้น
<laughs>
วันพระเนาะวันพระละที่ว่าผมเอาเขาเอาน้ำไปให้อันศาลกินน่ะนะ
ครับผม
ตอนมื้อนั้นแหละ
ครับ
จุดๆนี่ สาธุออกอีหลีเด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยขอเถอะขอแหน่แบ่งแหน่
อืม ขอแบ่งแน่
แบ่งเบี้ยมาให้ลูกเต้าเราเล่นใส่แหน่
อืม
ครับ
อย่าเอาผู้เดียวหลายเถอะ
<laughs>
ขอถือนี่
ครับ
มันอีหลีเลยนี่
มักแห้งเลย ครับ
หรือว่า719
ครับ
อืม
แถวๆที่ล่ะเลขสารโตเราเนี่ย
อืม
ระวังได้จับลอตเตอรี่เด้อ FC
ครับผม
มีประวัติอยู่ได้ล่ะ509ไปเห็นบ่
ครับ
อืม
509นะ
ถือว่าเป็นแนวทางของอาจารย์ไพลินนะครับ
ครับผม
ครับผม